นี่ผมอยู่กับลูกอีสานล้วนๆเลยนะ
ครับผมก็เนี่ยมาจากบ้านเดียวกันหมดเลยครับผม ก็ต้องบอกว่า
นั่นแล้วร้องคนบ้านเดียวกันแล้วก็มองตากันก็เข้าใจ
บ้านเดียวกัน
เฮ้ย มวนขนาดสวย
อันนี้เกี่ยวอะไรด้วยนี่บ้านไหนเนี่ย
อุดร
โอ้อุดรสิโอ้ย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 
อุดรยิงไงดิอุดรยิงไงดิ
ยิงไงวะยิงไงโอ้ยครับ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 
คนที่ไหน
ขอนแก่นครับขอนแก่น
ขอนแก่นป่ะเจ้าอะไร
นครสวรรค์ครับ
โอ้
โอ้ย
ยเอ้ย
คืออันนี้เราอาจจะต้องแปลกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ขอโทษแทนทุกคนด้วยที่เขาพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยเด็กสุพรรณไหมเฮ้ยสุพรรณไหมเฮ้ยสุพรรณซ่าไหม
4-1 นะ 4-1 นะครับผม
เอาสิงโตรู้สึกไงกับงานนี้
ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้ทั้งเรื่องของกำลังใจที่มาด้วยกัน แล้วก็เรื่องของงานที่เราได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับผม
พีคแล้วจุดพีคแล้ว
จุดพีคแล้ว
ชายหนุ่มคนต่อไป เป็นชายหนุ่มมาดเข้ม
ร้องเพลงได้ทุกแนว เต้นก็ยับฟ้าไฟสุดๆและล่าสุดเพิ่งมีเล่นละครเพลงด้วย ได้เล่นละคร
สี่แผ่นดิน The Musical
ถูกต้องครับขอเสียงกรี๊ดนะกับ Gun นภัทรอินใจเอื้อ
กัน
สวัสดีครับ เธอดูดีเวลามองคน ยิ่งเธองอนยิ่งชอบแบบนี้ หน้าวินวีนแต่เสียงอ่อนหวานช่างมาสกัน ช่างน่ารักดีอ่ะ อยากบอกเลยฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอมาคอยเซาซี อาจชอบทำอะไรขัดใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตายเอาเวียงมาพร้อมกัน จะเวียงก็รักเพราะเธอมากเกินใครไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเวียงก็รักเพราะเธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวียงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป คิดถึงกันไหมครับ น่ารักมากๆนะฮะ ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ทำไปมามอบความสุขนะครับให้กับทุกๆคนนะครับที่ ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับผมมีความสุขไหมครับ ถ้ามีความสุขขอเสียงกรี๊ดดังอีกทีได้ไหมครับ น่ารักมากๆนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ต้องแถมอีกสักเพลงแล้วล่ะ เพลงนี้นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งแบบ เขา เป็นครั้งแรกที่โดนผู้หญิง ว่า เป็นผู้หญิงด่าอะไรก็ได้ว่า เขาด่าว่าอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน
ถ้ากันยังเป็นคนรักสนุกอยู่อย่างนี้ เราก็เลิกกันเถอะ
ขอเสียงกับบันมีหน่อยครับ เอาละครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับคงอยากฟังเพลงนี้แล้วนะครับผมไปฟังดีกว่าครับอาจเคยเป็นคนไม่ดีครับ ฉันเคยกลัวคอยกลัวจะมีสักวัน ความหลังของฉันจะหวนมาทำให้เธอเสียใจ ความลับ ที่บอกกับใครก็รับความจริงไม่ได้ แต่สุดท้ายความหลังเลวร้ายมันก็ติดตามฉันทัน
แล้วถ้าเธอเป็นฉันจะทำอย่างไร ฉันก็คงทำใจยากเย็นอยู่เหมือนกัน
ความลับ ที่เคยมีใครคือเรื่องหวานๆของฉัน แต่ว่าเธอเท่านั้นคือวันนี้ของฉันตลอดไป อยากวอนขอให้อยู่ อยากวอนให้เธออภัย สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดีแต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไรแค่อยากวอนขอให้อยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายเธอเสียใจฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียงเธอ Yeah แล้วถ้าเธอเป็นฉันจะทำอย่างไร เพราะถ้าเสียเธอไปฉันคงขาดใจ ถึงตายความหลัง ที่อยากจะลืมอาจลบมันไปไม่ได้ แต่ว่าเธอเท่านั้นเธอคือรักสุดท้ายตลอดไป อยากวอนขอให้อยู่
ไม่อยู
อยากว่อนให้เธออภัย
ไม่สนใจ
ฉันสักหน่อย อยากคนที่เคยมีใจ
เรื่องของเธอ
มีเธอฉันเป็นคนใหม่
แล้วไง
มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร
ไม่อยู่
ได้ไหม ดีกันนะ
ไม่เห็นเป็นไร
อย่างคนที่เคยมีใจเชื่อฉันจะ
เคยมีใจ
อาจเคยเป็นคนไม่ดี
แล้วไง
มีเธอฉันเป็นคนใหม่
คนเก่า
มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร ขอให้ฉันได้กอดเธอ เหมือนเคย ฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียง เธอ เพียงเธอ ขอบคุณครับขอเสียงกับบันหมี่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะให้อภัยไหมคะอย่างนี้ให้อภัยไหมคะ
นะฮะอย่าลืมดูนะครับมิวสิกวิดีโอน่ารักมากนะครับดูกันหรือยังครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับผม
ก็ดีใจค่ะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราได้มาร่วมให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยทุกคน
รู้สึกยังไงกับงานนี้บ้าง
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเห็นคนมาให้การแบบให้การช่วยเหลือเยอะมากทั้งแฟนคลับของศิลปินต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเราเองที่ได้มีโอกาสร้องเพลง ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยด้วยนะครับผมดีใจมากครับ
ต่อไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงรอคอยพี่ชายคนนี้ของกันอยู่นะครับ พี่ชายสุดหล่อคนนี้มันมีแนะนำหน่อย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยสูงตี๋ขาว แล้วก็หล่อด้วย ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพี่โตโน่หน่อยค่ะ